กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพร
คองพารวย
ด้วยเออ
เออแล้วก็
ไอ้สัตว์น้ำ
บุญนำ
เลยเป็นวัดเป็นหยังเป็นแง่นะมันเป็นเป็นนั่นไทยโควิดดอก
ครับผม
เออแต่มีแนวมีมีน้องแมวน่ะยกพอน้องแมว
มีเพิ่มเติมมามีน้องแมวบ่ปู่บ่
เออเขาเจ้าหัวก็ว่าเอาน้องแมวมางามเนี่ย
โอ้น้องแมวนี่ได้มาตัวใดปู่
มันอยู่ในอันมันอยู่ในอันในอันนั้นน่ะมันมันอยู่ในอัน อยู่ในบาทเนาะเฮ็ดในบาทเฮ็ดเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำตาเทียนนะ
ครับผม
มันสิมีแปดสองกับหนึ่งห้า
อืมแปดสองกับหนึ่งหาเนาะปูเนาะ
เออแปดสองกับหนึ่งห้า
เลขเลขน้องแมวเนาะ
เลขน้องแมวแปดสองกับหนึ่งหา
มัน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 สิจับคู่กันเลยเดี๋ยวมันสิบ่อนยายกันเลย
ครับ
น้องแมวแปดสองกับ
แปดสองกับยูคู่กัน
มันแลนที่แรกนี่มันมาที่แรกนี่มันคู่แรกนี่มันเป็นสองแล้วมัน มันก็ไปวันนี้มันก็มาเป็นแปดพอจะเป็นแปดแล้วมันก็ติดกันเลยแหม
ครับ
เทียนติดกันเลย
อืม
มาเป็นหนึ่งก็หากันติดกันเลยเขาจะเขาจะเอานอกแรกด้วย
ครับ โอ้เข้าเจ้าน้องแรก
เออก็เลยมักเขาจะว่าเอานี่ละบ่เล่นหลายดอก เปิดไปเบิ่งช่องใดนี่โอ้ยใน YouTube เต็มมันมันหลายแต่ว่ากระสอบหนึงก็บ่พอดอกเงินหลวงปู่เอาตัวนี้แหละว่าซั่น
เลขน้องแมวเนาะปูเนาะ
เออน้องแมวน้องแมว
ครับ
น้องแมวกับอันเด็กอันเขาเจ้ามามาเจิมรถ
โอ้
กับเขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์มันเข้ากันเลยคนมาอาบน้ำมนต์มาโอ้
วงในวงในบ่ได้มาคือเขาเจ้าบ่ปูงวดนี้
มันมันได้มันได้เอ่อได้เก้าหนึ่งสี่
อันไหนล่ะเก้าหนึ่งสี่ปู
เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์ไหม
โอ้เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์ได้เก้าหนึ่งสี่เนาะ
เออเขาก็เจิมรถไม่เจิมรถกับเก้าหนึ่งสี่อย่างเดียวละ
ครับผม ครับ
เออ
อืม
เออพอพูดมากนี่โอ้ยมักมักแปดสองนี่แหละ
ครับ
กับสิบห้าสิบห้านี่เอาเก้าใส่เก้าเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งหาเลยบ่ปู
เออเก้าใส่หลักร้อยมันมีอยู่อั่นมันมีอยู่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยคู่ตัวเด้อหลักร้อย
อืม
หลักร้อย
ครับ
งวดว่าหันนี่เขาหลักร้อยอยู่เด้
ครับผม
แปดมันก็มีว่าหันก็เจ็ดแปดเก้า
ครับ
ศูนย์เออเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันก็เข้า
ครับ
แปดเก้าอย่างนะ
เออมันมันมันเข้าหลักร้อยแปด
เลขหลักร้อยบ่
งวดวังหนึ่งหันนี้เราว่า
แปดเก้า
แปดเก้าหนึ่งศูนย์งวดวังหนึ่งหัน
เอออัน
งวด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 ที่ผ่านมาบ่แม่นบ่ปูงวดนี้ได้อีหยังน่ะ
งวดว่า งวดที่ผ่านมามันเออ เอ่อคนหกโอแปดแปดแปดหกอันนั้นแปดหกเจ็ดเนี่ย
โอ้อันอันนี้งวดงวดนี้ได้ตัวใดบ่นี่ปู่
งวดนี้ได้งวดนี้ได้อันมันออกหกหกหนึ่งแปดมาตั้งแปดอะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเหรอแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขหลักร้อยแล้วก็
โอ้ ปู่
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
เออหลักร้อยเด้อหลักร้อยงวดก่อน
ครับหลักร้อยครับ
งวดก่อนนี่มันได้ มันได้อันมันได้แบบมันได้แปดด้วยงวดก่อนเนี่ยงวดก่อนนี่ได้แปด <coughs> ก็ที่ได้แปดนี่มันออกมันออกตัวมันออกตัวใดละงวดก่อนเก้าเก้าศูนย์ห้าเขาตั้งเก้าศูนย์ห้า
ครับ
เขาเขาก็ตั้งหาไหม
ครับ
อืมเขาตั้งหา ตั้งหาปุ๊บแล้วก็หาแล้วก็หกเจ็ดแปดเนี่ยเนี่ยมันมาแปดนะ
อืม
เออแปดหกเจ็ด
ครับ
วันนี้ก็วันนี้มันก็มาวันนี้มันมาหกวันนี้วันนี้มันมาได้ ได้ได้ตัวใดลักลักเออมันออกสามตัวหกหนึ่งแปดเมื่อล่ะ
ครับ
หกหนึ่งแปดนี่เขาก็มาตั้งแปดแบบนี้
ครับ
แปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ละ
ครับผม
หลักร้อยเด้อหลักร้อย
โอ้
ได้ได้ตัวไหนมาได้สองตัวเขาเอาใส่เลยนี่เอาเอาจากนี้ได้ยงพอเด้อ
ครับผม
เอาจากเก้าไปหาศูนย์หนึ่ง
เอาจากเก้าไปหาศูนย์หนึ่ง
เออ นี่ละมันส่วนมากมันที่เข้าตัวนี้หลาย
ครับ
มาในเก้าเก้าหนึ่งหา
ครับ
ศูนย์หนึ่งหกอันเด็กแต่คำนวณนะ
ครับ
เด็กคำนวณไปอย่างนั้นล่ะคำนวณ
อืม
วันวันอันวันเสาร์
ครับ
เอาเอาเอาไม่แน่นะเลยคำนวณนี่
แต่ว่าเลขอันเลขน้องเดียวได้แปดสองกับ กับหนึ่งหาเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ตีเอาเอาคู่โตเด้อ
ครับ
เอาตีตีเอาตรงตรงๆมาเลยไหม
ครับ
ยังเสียผูกข้อมาได้ไหมาอยู่เขาเจ้าสิมาอยู่
โอ้เสียกผูกข้อนี่ติโอ้แปลว่าเลขเสียกผูกข้อยังบ่ได้นะปูเนาะ
เออมื้อนี้ละมื้อมื้อนี้ละมื้อแรงมื้อแรงขนาดเขาเจ้าสิมาเขาเจ้าโทรมาบอกอยู่
เลขหกแสนได้ไปปูเลขหกแสน
หกหกอ่านสูตรหกแสนกะเก้าเก้าสี่หนึ่งเนี่ยยังพอ
เก้าสี่หนึ่งเนาะ
หางเดียวได้เด้หกแสน
โอ้เลขหกแสนได้มาหางเดียวเก้าสี่หนึ่ง
ซ่องหกแสนบ่
บ่
ซ่องซ่องหกแสนเงิน
เออ
บ่แม่นแซงไอ้บ่แม่นซ่องเขาเจ้าเอิ้น
ไหนปู
มันต้อง
ว่าสูตรหกแสน
โอ้
อืม
เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าถือน้ำเนี่ย
ครับ
เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าถือหกแสนเขาเจ้าหมดหนี้หมดสินเขาเจ้าว่าอู้สูงจริง
โอ้
สูตรหกแสน
อืม
เรียกว่าสูตรหกแสน
เออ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 
ครับ
เออ
ไม่ไม่
หางเดียว มีหางเดียวกับเก้าหนึ่งสี่นี่ว่านี่นะก็มาคือกันนั่นเนี่ย
ครับผมครับ
เออเก้าหนึ่งสี่แต่ว่าเลขกันน้องแมวเขาเจ้าก็มักบักครั้งนี้เขาเจ้ามา
อืม
เอาอาคารตะกอนเนี่ยอาคารกวนพุ่นอาคารนี้เขาเจ้าว่าเจ้าบุข้อสิมาหมดเรื่อง
ครับ โอ้โอ้มาแรงเสียกปุ่มข้อสิเข้ามาบ่ปู
เออเออ มื่อแรงเจ้าบุข้อเพิ่นสิมาอยู่คนโทรมาบอก
อืม ครับก็เพื่อนปูมักตัวไหนบัดนี้เลขไอ้หลายหลายๆที่เฮาได้มานี่หลายๆสูตรที่เฮาผ่านมานี่ปูมั่นใจตัวไหนมามั่นใจเลขน้องแมวของมั่นใจหยัง
สูตรที่ผ่านมา สูตรสูตรที่ผ่านมาหรือว่าสูตรอันพวกกันวันเสาร์นี่เนาะ
ครับ
มักนี่เด้อลักแปดนี่มักแปดสองกับแปดห้า
อืมแปดสองกับแปดห้าเนาะปูเนาะ
เออบานนี้บานนี้ลักอ่าลักเก้านี่มักเก้าสองตัวเดียวเลย
ครับ
ตัวเดียว เลขเลขอ่าเลขอ่าสามตัวก็ศูนย์หนึ่งหกเก้าหนึ่งห้าเท่านี้ละ
ครับ โอ้ศูนย์หนึ่งหกเก้าหนึ่งห้า
เออเลขคำนวณได้เนี่ย
อืม
เลขคำนวณไม่ตัวใดเนี่ย
คำนวณ
สองตัวบ่ปูเลขคำนวณน่ะศูนย์หนึ่งหกกับเก้าหนึ่งห้านี่บ่ปู
เออเออนี่ละคำนวณวันเสาร์มันได้ตัวนี้ไหมหนึ่งมาแห้งได้หนึ่งไหม
ครับ
หนึ่งมาแห้ง
ให้ว่า ให้ว่าเอาแต่ตัวมากเด้อปูเด้อ
เออจะตัวมากเลยละครับ
มัน เนื้อเอาแต่ตัวมากโลดมันสิได้เนื้อเนื้อเนียนๆน้ำสิได้
โอ้ยอยากได้อยากได้หางเดียวได้ดิอยากคือขีดมันหางเดียวมันมีตัวอื่นเหรอมันแปดสองสินะ
อัน โอ้ปูให้ว่าปูมากพิเศษแปดสองไปเลย
เออแปดสองมากเออ
ครับ
แปดสองมันเข้าเลขคำนวณบ่ปู
มันก็เขามันก็เขาอันแปดตัวหนึงแล้วแต่ว่าสองมันมาสองก็หามาใส่ไหม
อ๋อ ครับ
เออเออเพราะว่าเลขเลขประจำวันมันมีหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเจ็ดนะ
อืม
ตอนนี้ล่ะมันอาจจะออกนี่ล่ะมันจะออกมาเขาเออมันจะออกงวดนี่ล่ะก็เลยขึ้นไปให้ขึ้นไปให้หนึ่งหาหนึ่งหกนี่ละ
ครับ
เออหนึ่งหาหนึ่งหกแต่ว่าหนึ่งเจ็ดกับคันเดียวมันเอ่อคำนวณมันสูตรคำนวณคันเดียวหลายตัวมันก็ได้หลายตัวอยู่
เลขประจำวันหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
แต่มันมีหกตัวไหม
ครับ
พอก็จับใส่กันเนื้อมันก็ได้ยี่ห้าห้าแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
ตัวละมันหลายตัวด้วยกันเดียว
มันหลายตัวเอาแต่ตัวปูเน้นๆรถเนาะปะเอาแต่ตัวปูมักรถคือว่ามันสิมานะ
แต่เออ เอา เอาจริงๆแล้วไป เอาเอาคือว่าสีมาเอาตัวนี้ถ้าไปเอาร่วมพอขึ้นได้บอกแอปที่รถ
บ่ครับครับ
แปดสองกับเก้าสองตัวนี้ละ
แปดสองกับเก้าสอง
ขึ้นเลยว่าต้องไปขายเขาเด้เอา
บ่ขายเขาครับบ่ขาย
เก้าเก้าไปว่า
มันเบิดแล้ว มันบ่มีขาย
แล้วมันสิมันกินโอ้มันหมดแล้วเห็นบ่บาดนี่กินมันเนาะกันเลยต้องอาศัยเนาะ
มันเบิดพอแห้งแล้ว เดี๋ยวนี้นะ
เอออาศัยหลวงพ่อเอาไปวัดไปว่าก็ได้
ครับก็สิได้ไปหาปู่พู้นแหล้วอยู่พุ่นแล้วบัดนี้
เออ โอ้ยอีพี่มันก็ดอกเขามารอดบินบาต
เออ
แปดสองกับเก้าสองที
เอออันละครับ เอาตัวนี้ละเอามาแปดสองครับกับสองเก้านี่ละ
ครับ เอาแปดสองกับสองเก้าเนาะตัวเน้นปูเนาะ
เออ เออตัวนี้เล่นตัวนี้เล่นนี่มักเน้นมักคักเลย
เอาสองเก้าเก้าสองนี่ละอันเดียวกันเนาะปูเนาะ
เน้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เออเน้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าแต่ที่นี่ตัวไหนนี่ซื้อจงไว้แต่ซื้อน้ำปูน้ำปลาน้ำเนี่ยนะเออไปซื้อมาขาย
กระเทียมมันหลุดดิ
เออ เดี๋ยวพอออกกลับมาแต่หน้านี่แต่ว่าแต่ไถหน้ามันมีได้กินเนี่ย
อืม
แค่กินได้กินกับน้ำปลาก็แซ่บอยู่เนี่ย
แซ่บอยู่น้ำปลากันเลย
เออ มันหิวมากแล้ว
ครับ
จังว่ามันฮ้อนมันฮ้อนเดือนหน้าโยมพ่อนี่คือบ่ทันได้ตกอยู่ฝนเนี่ย
ครับผม
เออยังว่าก่อนมันตกมานี่ว่าเฮ็ดให้เกิดบ่คักเด้ว่าคันเกิดคนได้กินหลายอยู่
โอ้ยเนาะหดเห็ดไข่มาปนปิ้งดีๆหอมๆปนเด้เนาะปูเนาะ
เออนี่นี่นี่น่ะฝนแห้งๆโอ้ยเสียบคักเลย
อืมปูลายามมันเกิดก็สิได้สิได้ไปหาปูพู้นแหล้วก็สิได้กินเห็ดไข่ก็ได้
เออ โอ้ยว่าพี่แล้วว่าว่าสิฟ้าเจ็บแตกเนี่ยมือดอกตัวมาปุ๊บสิเก็บไว้จักกระตาหนึงเลย
ครับ <coughs> เจะมันหลาย
เอามันเกิด เออใส่ซ่าหมูเนี่ยเขาจะว่าใส่ถ้วยเนี่ยเขาจะมาจากอันใส่กะละมังไหม
โอ้ใส่กะละมังพู้นล่ะติมา
บ่แล้วมาเทโฮมกันแม่ผู้นั้นเฮ็ดเทียมผู้นี้เฮ็ดจางมันเลยผสมผสานเลยพอดีเลย
โอ้
เออผู้นั้นได้ผู้นั้นได้แกงอ้อมผู้นี้ได้ผสมผสานกันแล้วได้กะละมังนึงพุ่นน่ะ
ครับ เออพอดีบัดนี้ติ
เออนี่ละนี่ละสองสองสองครับสองแปดนี่ละโยมพ่อ
ครับผม ครับผม
นี่ละตัวนี้ละไปบอกแอฟที่ซื้อรถนี่ละมักแห้งมักเพราะว่ามันเข้าสูตรไหม
ครับผม
เนี่ยงวดก้อนนี่นี่นี่งวดก้อนนี่โยมโยมพอเบิ่งเด้อสูตรเด้อ
ครับ
เออเบิ่งเบิ่งสูตรเด้องวดก้อนนี่มันออกแปดหกเจ็ดเมื่อล่ะ
ครับ
นี่ละตั้งเจ็ด <coughs> ตั้งเจ็ดไปไล่ไปมันสี่ฮอดหกตัวเขาก็หยุดแม่นี่
ครับ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่
ครับ
บาทมันจะได้เจ็ดสองศูนย์เก้าหนึ่งแปด
ครับ
ถ้าเป็นหกหนึ่งหกกับเก้าตัวเดียวกันนี่
อืม
สามตัวเลยนี่ เนี่ย สูตรสูตรก้อนนี่ไหม
อืม
มาเดี๋ยวงวดนี้งวดเดี๋ยวเขาเขามาตั้งเอ่อมาตั้งแปดพอมันออกหกหนึ่งแปดเขามาตั้งแปดแปดเก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เอาไปเก็บ ครับ
มันก็ได้แปดสามหนึ่งศูนย์เก้าสองนี่เลยเอาเนี่ยศูนย์เก้าโอ้ศูนย์สองเก้าเนี่ยศูนย์สองเก้าได้ประทักเลยบัดนี้
เอาไปเก็บ ครับ
มันก็ออกตัวนี้ละเอาสั่นละเด้อ
ครับผม โอ
พ่อพ่อ้ เป็นหน้าที่แล้ว
โอ้ หลายเติบเลยนี่ปู
พ่อพ่อให้พ่อนไป
ให้พรเลยปูบัดนี้ให้พรจ้ะ
เออให้พ่อน FC เด้อ FC ของหลวงพ่อบุญพารวยเพียงก็โค้งพายังก็
คองพารวย
โค้งพารวยแล้วก็
ใจบุญพระโชค
ไอ้บุญพาโซ
ครับ คนมีโชค
คนมีโซ
ครับ
แต่หลายๆซ่องกันละอ่าแต่ว่าร่วมกันได้หลายซ่องกันละเผยแพร่ให้ญาติโยมเพิ่นได้โชคได้ลาภก็คือ เน้นไปเลยก็สองเก้าแปดสอง
อืม
แต่ถ้าวัตถุแต่ธรรมดานะมันหลุด
สองเก้าเก้าสองนี่ละอันเดียวกันนี่เนาะปูเนาะ
เออมักตัวนี้นะเพราะว่าเอาสูตรมันได้นี่
ครับ
เอาตามสูตรมันแม่นี่นะสูตรมันเคยออก
ครับผม
ที่แปดว่าหันเก้าหนึ่งแปดมันเก้ากับหกตัวเดียวกันนะมันไม่ได้เอาใส่
ปู อันบักสองนี่ถ้ามันมา มันน่าสิมาหลักสิบหรือหลักหน่วยปู
โอ้ยก็มักมักมักหลักสิบแล้ว
กระสั้นผมสิวงสองแปดกับสองเก้าเนาะสันเนาะ
เออเออเออโอ้มันใจก็มันใจตัวนี้ละเพราะว่าสูตรเนี่ยมันมันสูตรสูตรหกตัวนี่มันไม่เคยพลาดมันเขาอยู่ว่าเท่า
อืมฮะ
แต่ว่าแปดศูนย์ก็มีเด้เนี่ยอันที่เอา
ครับผม
แต่ว่ามันจะหลายตัว
เอาเอาแต่ตัวเน้นๆนี่แหละปูถือก็ให้มันถือดังจังๆรถให้เฮา
เออจังว่าเอาเน้นๆเนี่ยนะหมู่นั้นแล้วแต่โยมที่พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าตัวเน้นๆก็คือตัวนี้แหละ
ครับผม
เออเออแต่ให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญ
ครับ
เออสงกรานต์นี่ปีใหม่นี่ก็ให้อยู่อยู่ในสุขบ่มีโรคมีภัยนะโรค
ครับผม
โควิดให้มันหายไป
ครับ
เออเออหลวงพ่อก็คือกันเด้อเดินทางปลอดภัยไปใช้ไปเฮ็ดคลิปให้ได้หลายๆ
จ้าถูกปู
ได้แสนได้หลายล้าน
ครับ
ได้หลายวิวได้เงินเดือน
<laughs> ครับผมครับจ้าถูกปู
เออ เออดีแล้วคุณพ่อแม่ว่าสิโทรไปหาอยู่
ครับ
ว่าสิโทรไปหาอยู่ได้ว่าสิโทรไปหาอยู่ถ้าสิโทรไป
ครับ
เออบุญหลายแม่บุญบุญสงกรานต์หลายหลายมีแต่งาน
ครับ อืม
เดี๋ยวก็คนตายเดี๋ยวก็บุญพระเวทตึงว่าบุญ
ครับ
สงดุ
เอา
เอาเจริญพรเจริญพรนะโยมพ่อเจริญ
เอารบกวนปูซ้ำนี่เด้อขอบคุณปูหลายๆนะปูเด้อ
เออเจริญพรเจริญพรนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับปู